เลิกงานแล้วนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านพามาดูสวนช่วงเย็นนะครับ เป็นบรรยากาศ สบายๆนะครับช่วงเย็นผมพาชมสวนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นผักสลัดนะครับที่ลงใหม่เพราะว่าเรา ขายตัวเดิมไปหมดแล้วนะครับ พอขายเสร็จแล้วก็ลงใหม่ได้เลย นะครับ ก็ทำความสะอาดกล่องแล้วก็ ทำความสะอาดฝานะครับ ก็ แล้วก็ ถ้วยปลูกนะครับ แล้วก็สามารถลงได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วนะครับ ผักสลัดนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นผักไทยนะครับ ตรงนี้เป็นผักชีนะครับ ก็ลงใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังยังกำลัง กำลังจะงอกนะครับ นี่ครับผมกำลังเริ่มงอกนะครับ เป็นผักชี ข้างหลังก็จะเป็นผักกาดเขียวนะครับ ตรงนี้เป็นผักชีนะครับ นี่ผักชีกำลังงอกนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสลัดเหมือนเดิม มาดูฝั่งนี้นะครับ เป็น หอมนะข้างหน้าเป็นหอมแบ่งนะครับ ข้างหน้านี้เป็นหอมแบ่งนะครับ ส่วนข้างหลังก็เป็นหอม บัวเลยครับผม ส่วนนี้เป็น คางสำหรับ ให้ฟักทองขึ้นนะครับ เป็นปลูกในดินนะครับ ก็กำลังทำเสร็จใหม่ๆนะครับ เป็นคุณตาทำให้ครับ นี่ครับผมคางนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดาวเรืองครับช่วงเย็นๆ นี่ก็จะเป็นดาวเรืองนะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เริ่มบานเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ก็ปลูกง่ายนะครับ เรา ปลูกในกล่องโฟมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับ ตอนนี้ขึ้นช่ายก็ขายหมดแล้วนะครับ ยังไม่ได้เคลียร์กล่อง ตัวนี้เป็นสลัดนะครับ เพิ่งลงเมื่อวันที่สี่มกรานะครับ ฝั่งนี้เป็นขึ้นช่ายครับ ขายหมดแล้วครับ ขายหมดแล้ว เหลืออยู่อันเดียว <laughs> ครับ และตัวนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งนะครับ ปลูกในถาดไดโซะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักชีที่ปลูกไว้กินเองนะครับ ก็ กล่องก็จะว่างเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เก็บขายไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กล่องว่างนะครับ ก็ยังไม่ได้เอาลงใหม่นะครับ เพราะว่า ต้นกล้ายังไม่โตนะครับ ก็เป็นหอมนะครับ หอมแบ่งตอนนี้ต้นกล้านี่นะครับ ก็กำลังเท่านี้อยู่นะครับ ต้นกล้า ที่กำลังเพาะไว้ ยังไม่โตนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น ผักชีลาวครับผม ผักชีลาว สวยๆ ปลูกในถาดไดโซนะครับ อันนี้ก็เป็นผักชีหอมนะครับ ก็ปลูกในถาดไดโซเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคะน้าครับ คะน้าในถาดไดโซ นี่ก็จะเป็นสลัดครับตรงไหนว่างก็จะปลูกตรงนั้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหอมนะครับเป็นหอมอิสราเอลนะครับ ก็ กำลังทดลองปลูกนะครับ ปลูกในกล่องโฟมนะครับก็ รู้สึกว่าสวยมากนะครับต้นอวบใหญ่นะครับ นี่ครับผมต้นอวบใหญ่มากนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างล่าง นี่นะครับ ข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นน้ำปุ๋ย เอ บี นะครับ ตรงนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับไม่ใช่ดินนะครับ สำหรับท่านใดที่ถามมาว่าใช้ดินอะไรปลูกนะครับผมไม่ได้ใช้ดินนะครับตรงนี้ เป็นขุยมะพร้าวแล้วก็เป็นน้ำ เอ บี นะครับน้ำปุ๋ย เอ บี ยังไงก็ฝากนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตาม ด้วยนะครับสวัสดีครับ